ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นิชดาพาตะลอนคลิปนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงแฟชั่น 2020 ชุด ยุคโควิด-19 นี้นะคะว่าเราจะมีวิธีการแต่งตัว ยังไง ให้รับมือกับยุคโควิด-19 หรือว่าช่วงกักตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไง ไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับ work from home นะคะ เป็นชุดทำงานที่เรา ทำงานอยู่ที่บ้านอันนี้ เนื่องจากผลของโควิด-19 เนี่ยนะคะทำให้ทุกคนต้อง ทำงานอยู่ที่บ้านเนาะโรงเรียนก็ต้องหยุด แล้วก็สาวออฟฟิศส่วนมากเนี่ยก็คือต้องทำงานจากที่บ้าน แล้วก็บางครั้งเนี่ยบางบริษัทบางออฟฟิศเนี่ยเขาก็จะต้องมีการประชุมวิดีโอคอลหรืออะไรอย่างนี้ผ่าน โซเชียลนะคะ เราจะโทรมๆแบบไม่สวย ผ่านวิดีโอคอลไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย เราต้องสวยปังอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นแฟชั่นชุดทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เราต้องสวยสู้กล้องนะคะ ปังทะลุกล้องไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะทำงานอยู่ที่บ้าน ก็ต้องสวยค่ะ เราจะไม่ยอมหน้าโทรมปากซีดหัวฟูอะไรอย่างนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต้องจัดเต็มนะคะ หน้าเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมที่จะวิดีโอคอลกับ ผ่านที่ทำงานเลยได้เลยนะคะ เข้ากับก็มันก็เข้ากับทำนองที่ว่าปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานเลยนะคะ เราต้องสวยเข้าไว้ก่อนนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีแรงจูงใจในการทำงานเนาะ มันเป็นหลักจิตวิทยาที่ดีนะคะ เพราะว่าการ แรงจูงใจที่ดีในการทำงานเนี่ย ก็ถ้าเราไม่ได้แต่งตัวสวยเนี่ย เราก็จะไม่มีแรงทำงานเนาะ แต่ถ้าเรามั่นใจแต่งตัวสวยเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมสู้เนี่ย มันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับสาวๆอย่างเราในการทำงานนะคะ ก็มีแรงฮึดทำงานต่อ สู้ๆค่ะ มาถึงแฟชั่นชุดนอนค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ชุดนอนก็ต้องเป็นแฟชั่นนะคะ ชุดพักผ่อนอยู่บ้าน ถึงแม้จะเป็นชุดนอน แต่เราก็ต้องมีความปังค่ะทุกคน ไม่แพ้ชุดไปเที่ยวเลยนะคะ ชุดนอนก็ต้องมีสไตล์เป็นของตัวเอง ตามอารมณ์ ตาม feeling ของเราเลยนะคะ จะนอนก็ยังต้องสวยชิคนะคะ ไม่ได้นะคะทุกคน ต้องสวยแม้ยามนอนนะคะ สาวๆอย่างเรา แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นแฟชั่นชุดไปช้อปปิ้งที่ตลาดค่ะ หรือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ช่วงกักตัวนานๆอยู่บ้านแบบเนี้ย ของกินในตู้เย็นเราอะย่อมร่อยหรอลงเป็นธรรมดา เราทำไงอะคะ ถึงเวลาเราก็ต้องออกไปซื้อของกลับมาตุนใช่ไหมคะ นาทีนี้ไปไกลสุด ไปได้ไกลสุดก็คงแค่ เซเว่นหน้าปากซอย หรือซูเปอร์มาร์เก็ตหน้าปากซอยแค่นั้นนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ เรายังต้องมีความปังนะคะ ไปจ่ายตลาดไปซื้อของ เราก็ต้องไม่น่าสด แต่งตัวโทรมๆไปนะคะ ต้องสวยแม้ยามไปจ่ายตลาดนะคะ <laughs> แบบประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแฟชั่นหน้ากากอนามัยค่ะ ไอเทมที่ตอนนี้เราขาดไม่ได้เลย ทุกคนจะต้องมี ถ้าใครไม่มีนี่ถือว่า ผิด new normal แบบนี้นะคะหนีไม่พ้นหน้ากากอนามัย ถ้าจะให้ดีนะคะ หน้ากากอนามัยก็คือต้อง mix and match กับเสื้อผ้าไปด้วยเลย มันจะได้ไม่น่าเบื่อ แล้วก็สวยๆด้วย ใส่หน้ากากอนามัยยังไงให้สวยๆ ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแฟชั่น face shield นอกจากหน้ากากอนามัยแล้วนะคะ face shield ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สำคัญ ที่ควรมีนะ เพราะว่านอกจากช่วยป้องกันการแพร่ระบาดแพร่กระจายของโควิด-19 แล้วเนี่ย มันยังต้องเป็น แฟชั่นที่สายฝอ สายแฟร์สายแฟร์ไม่ใช่สายฝอ สายแฟร์ต้องมีเลยนะคะ เพราะว่าทั้งอุ่นใจทั้งเก๋ไก๋ได้ลุคที่เก๋ไก๋สไลเดอร์แบบ ลุคใหม่ที่สวยปังอะนะคะ ปลอดภัยห่างไกลโควิดด้วยนะคะ แถมยังมีให้เลือกมากมายนะคะ ยิ่งตอนนี้มีเยอะมากเลย ไปหาเลือกเอาเลยตามที่แบบ ถูกใจเราอะนะคะ แฟชั่นต่างๆ ดาราอะไรเงี้ยก็มาใส่กันเยอะแยะมากมาย มันจะสวมใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ mix and match กับเสื้อผ้าได้ หมดเลย ทุกชุดเลย นี่ เป็นไงคะทุกคน ปลอดภัย ต้องมีนะคะ ไอเทมนี้ พอ นะคะ ต้องมีนะคะ สำคัญมากๆ ควรมีค่ะ ต่อไป แฟชั่นสาย คล้องเจลล้างมือนะคะ จะเป็นคล้องแขนคล้องกระเป๋าคล้องอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ยิ่งตอนนี้นะคะเขาจะมี แพ็กเกจออกมาแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆเยอะมากเลย พกพาสะดวกนะคะ แล้วมันเป็นไอเทมที่เราต้องมี มันก็ทำให้เราไม่น่าเบื่อ พกไว้ตรงกระเป๋าเลยแบบล้างได้ตลอดทุกเมื่อเราต้องการนะคะ มันจะใช้สะดวกเก๋ไก๋น่ารักกระทัดรัดเป็นไอเดียที่ ครีเอทีฟมากๆเลยนะคะชื่อว่า แล้วก็เอามา match กับเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยกลายเป็นเครื่องประดับแนวใหม่ไปโดยปริยายเลย มันมีออกมาให้เลือกเยอะมากในตอนนี้นะคะ ในท้องตลาด เยอะแยะ อุ้ย แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราชอบแบบไหนอะไรยังไง ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องมีนะคะ New normal นะคะ ไอเทมสำคัญค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นแฟชั่นถุงมือ อันนี้สำหรับสายสุขภาพแบบหนักหน่วงเลยนะคะ ที่ต้องใส่ถุงมือ ถุงมือนี่ก็จะเป็นไอเทมที่จำเป็นนะคะสำหรับ คนที่เขา ค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้นะคะ ก็ลองเอามา mix and match ดูนะคะ ก็จะได้ลุคเก๋ๆไปอีกลุคนึง สายแฟร์ที่ชอบแต่งตัวเนี่ยเขาก็จะเอามา mix เอามา match อะไรได้ เยอะแยะ เดี๋ยวลองไปดูกัน ฝั่งนี้นะคะ นาทีนี้ก็ สายสุขภาพอย่างหนักหน่วงต้องมีแล้วล่ะค่ะถุงมือ ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะซาซาลงไปแล้ว แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่ง การ์ดตกนะคะ เราก็ยังต้องใช้ชีวิตแบบ new normal ต่อไป เราจะกลับไปใช้ชีวิตแบบสบายๆแบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนะคะ เรายังไม่มีวัคซีนนะโควิด-19 เราก็ต้องป้องกันตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวของเรานะคะ นี่ค่ะ ไอเทมหลักที่เราต้องมีตอนนี้พกติดตัวไว้แบบ ขาดไม่ได้เลย เจลล้างมือนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์กระดาษเปียก และ face shield หรือหน้ากากอนามัยนะคะ นี่จะไปไหนเราก็สบายค่ะ อุ่นใจทุกที่แล้ว ไม่ต้องกลัวโควิดอีกต่อไป ทุกอย่างขึ้นอยู่กับที่เราดูแลตัวเองนะคะ ก็ยังไงตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัว ให้ห่างไกลจากโควิด-19 นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชี่ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าชี่จะพาไปตะลอนทำอะไร ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ บ๊ายบาย